สวัสดีค่ะ เจอกับ WINNER'S HOUSE อีกแล้วค่ะ วันนี้ WINNER'S HOUSE นำท่านผู้ชมมาที่หมู่บ้าน อภิญญา ไพรเวซี่นะคะ ราชพฤกษ์รัตนาธิเบศร์นะคะ วันนี้พามาชมบ้านสวยสภาพนางฟ้านะคะ ซึ่งมีเนื้อที่ทั้งหมด 93.5 ตารางวา แล้วก็ 250 ตารางเมตรพื้นที่ใช้สอยนะคะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ 1 ห้องโถงใหญ่รับแขกนะคะ แล้วก็มีห้องทำงานขนาดใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็หลังบ้านยังมีสวนนะคะ สวยอีกด้วยนะคะเชิญชมได้เลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะโมก็จะนำท่านผู้ชมมาชมรอบๆบ้านแล้วก็สวนหลังบ้านกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะหลังบ้านนะคะก็ร่มรื่นนะคะ เป็นนะคะจุดพักผ่อนอีกจุดหนึ่งได้นะคะ แล้วก็สามารถทำเป็นสวนสวยหรือนะคะปลูกผักสวนครัวเราได้นะคะ ตอนนี้นะคะโมก็พาท่านผู้ชมมานะคะ ข้างบ้านอีกฝั่งนึงนะคะ ซึ่งนะคะก็เป็นที่พักผ่อนนะคะ เป็นสวนนะคะ สามารถทำเป็นผักสวนครัวนะคะ ปลูกผักต่างๆนะคะ แต่งสวนหรือว่ามานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ยามเย็นได้เป็นที่สังสรรค์นะคะได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้นะคะโมก็ได้ยืนอยู่ภายในบ้านแล้วนะคะ ตัวบ้านนะคะ ตอนนี้เป็นห้องโถงใหญ่นะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นโซฟานะคะสำหรับรับแขกนะคะ ซึ่งตกแต่งนะคะสวยงามมีราคานะคะโคมไฟนะคะก็มีราคานะคะ ตกแต่งด้วยนะคะผ้าม่านแล้วก็ built-in นะคะ สวยแล้วก็มีราคานะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ ตอนนี้โมก็นำท่านผู้ชมมาชมในห้องรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งก็เชื่อมต่อกับหลังบ้านด้วยนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะเป็นห้องครัวนะคะ มีขนาดกว้างนะคะสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกับข้างบ้านซึ่งก็เป็นสวนสวยนะคะ แล้วก็ทางซ้ายมือก็เป็นห้องซักล้างขนาดใหญ่เลยค่ะ ค่ะตอนนี้โมก็นำท่านผู้ชมมาชมที่ชั้น 2 กันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะโมจะนำท่านผู้ชมไปชมที่ master bedroom ก่อนเลยนะคะ เชิญชมเลยค่ะ เป็นห้องขนาดกว้างนะคะ ตกแต่งนะคะ สวยงามมีราคาทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อนะคะกับระเบียงหน้าบ้านด้วยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะเป็นห้องแต่งตัวแล้วก็ห้องนะคะ น้ำในตัวด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และตอนนี้ก็เป็นห้องนอนห้องที่ 2 นะคะ ตกแต่งนะคะเตียงนอน built-in ต่างๆนะคะ สวยงามมีราคานะคะ เชิญชมเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะโมก็นำท่าน ผู้ชมนะคะมาที่ห้องพระนะคะ เป็นห้องพระขนาดใหญ่เลยนะคะ ก็เป็นนะคะเป็นแท่นนะคะ built-in นะคะ สวยงามนะคะ ตกแต่งนะคะมีราคานะคะ ประดับสวยงามมากๆ แล้วก็ทางฝั่งนี้ของโมก็เชื่อมต่อกับหน้าบ้านนะคะ เป็นระเบียงนะคะ รับลมนะคะ อากาศถ่ายเทได้ดีค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะโมก็นำท่านผู้ชมมาที่ห้องทำงานขนาดใหญ่นะคะ เป็นโฮมออฟฟิศก็ว่าได้นะคะ ขนาดใหญ่จริงๆนะคะ มีโต๊ะทำงานขนาดใหญ่แล้วก็โต๊ะหน้าทำงานขนาดรองลงมานะคะ สามารถนะคะรองรับได้ถึงนะคะ 4-5 โต๊ะเลยทีเดียว แล้วก็ด้านข้างนั้นก็สามารถนะคะเป็นโต๊ะเก็บเอกสารต่างๆนะคะ สามารถนั่งทำงานได้สบายใจเลยทีเดียวนะคะ ด้านข้างนั้นก็ยังมีสวนสวยนะคะให้เรานะคะมองไปนะคะสามารถนะคะผ่อนคลายได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะบ้านที่โมนำท่านผู้ชมมาชมในวันนี้นะคะ เป็นบ้านสวยสภาพนางฟ้านะคะเจ้าของตกแต่งสวยงามนะคะหรูหรามีราคานะคะรอบๆบ้านนั้นนะคะ ก็ตกแต่งนะคะ เป็นสวนสวยร่มรื่นนะคะร่มเย็นนะคะน่าอยู่เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งนะคะทำเลก็ดีมากๆเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งก็ติดกับนะคะถนน ราชพฤกษ์รัตนาธิเบศร์นะคะแล้วก็ยังใกล้ห้างนะคะสรรพสินค้าต่างๆนะคะ ร้านค้านะคะสามารถเดินทางสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ยังใกล้กับ MRT นะคะบางรักน้อยอีกด้วยนะคะซึ่งนะคะทำเลดีเช่นนี้และบ้านสวยเช่นนี้หาไม่ได้ง่าย ๆเลยนะคะ วันนี้นะคะเจอแล้วนะคะก็ หากท่านผู้ใดนะคะสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาทางคุณแฟรงค์นะคะ WINNER'S HOUSE ได้ที่เบอร์ 0917308740 และดิฉันนะคะ 0811006703 ค่ะ โทรเข้ามาแล้วก็เข้ามาชมบ้านแล้วก็นะคะติดต่อสนใจนะคะมาทาง WINNER'S HOUSE ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ